ขอความสุขและความสวัสดี จงมีแด่ชาวลัคนาราศีมังกรกันทุกๆท่าน ในรอบของเดือนตุลาคมนั้น ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี อันที่ดาวพฤหัสบดีจะสถิตเล็งลัคนาที่ภพเรือนปัตตนิ ก็ในวันที่ 18 ตุลาคมโดยประมาณนั้น ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวประธานของความดี ทั้งคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมคุณูปการคุณงามความดีให้กับดวงชะตา ซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้น ก็ถือว่าเป็นดาวพุทธิจริตให้คุณในเรื่องของการได้ที่ปรึกษา โชคลาภความสำเร็จ การได้มาซึ่งความสมหวังความปรารถนา เกื้อหนุนค้ำจุนซึ่งกันและกัน ก็เป็นตัวแทนของดาวพฤหัสบดีกันทั้งนั้น ซึ่งความเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นั้น สัมพันธ์เกณฑ์ที่ดีในเรื่องของคู่ครอง คู่กรณีหุ้นส่วนการทำสัญญาซึ่งกันและกัน ซึ่งชาวลัคนาราศีมังกรนั้น หากเป็นในเรื่องของธุรกิจการมีมิตรสหายเข้ามาผูกพัน เสริมสร้างความสมณฉันท์ความสมัครสมานสามัคคีกัน ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มต้น ทั้งกิจการหน้าที่ การทำธุรกิจการค้า การติดต่อประสานงานซึ่งกันและกัน ซึ่งภพเรือนปัตตนิที่ราศีกรกฎ ดาวพฤหัสบดีมีมาตรฐานเป็นอุดนั้น ให้ผลดีผลพลอยได้ในทางตรงกันข้าม ทั้งการไปมาหาสู่ การมีตติ้ง การมีปฏิสัมพันธ์ ในเชิงธุรกิจ การค้าขายการลงทุน โชคลาภและความสำเร็จก็มาจากคู่ครองคนรัก ผู้ร่วมทุนร่วมหุ้น ร่วมกิจการหน้าที่กัน ก็จะประจักษ์ซึ่งประโยชน์กำไรเม็ดเงิน ความดีความชอบมาถึงตน ซึ่งชาวลัคนาราศีมังกรนั้น ปีนี้ดาวพฤหัสบดีจรที่ภพเรือนอริ ในเมื่อดาวพฤหัสบดีจรมาสถิตเล็งลัคนาในช่วง 3 เดือนสุดท้าย ในปลายปีพุทธศักราช 2568 นี้ ก็เป็นนิมิตหมายอันดี ทั้งการเริ่มต้น การวางแผนงาน สร้างเสริมโปรเจกต์โครงการในระยะยาวกันได้ ก็อันเนื่องมาจากวิถี การโคจรของดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวตนุรักษ์ของชาวมังกร ปี 2 ปีนี้ก็ตกภพเรือนสหัชชะ เป็นภพเรือนในเรื่องของการสื่อสาร การมีมิตรสหาย สังคมสมาคมแวดล้อมกันมากขึ้น ก็เป็นโอกาสอันดีในเรื่องของการสร้าง connection พบปะเจรจานัดหมาย ในกรอบระยะเวลา 3 เดือนนี้ ก็มีหมุดหมายสำคัญ อันจะนำไปสู่ความก้าวหน้า ความเจริญรุดหน้าความรุ่งเรืองของดวงชะตาของตน แต่เดือนตุลาคมพฤศจิกายนนั้น ดาวพระเสาร์ก็ยังพักองศาถอยหลังกันอีกหลายเดือน ซึ่งความเป็นดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์นั้น ก็ต้องดูในเรื่องของสุขภาวะอนามัย ทั้งความเจ็บป่วย การป่วยไข้ ตลอดจนถึงการขึ้นรถลงเรือ การพูดคุยติดต่อประสานงาน การดูแลญาติพี่น้องสายเลือดของตน ซึ่งการพักองศาไปอีก2 เดือนที่ภพเรือนสหชานั้น บริวารญาติมิตรคนใกล้ชิดมิตรสหายพวกพ้องของตน ก็อาจจะนำปัญหาภาระความยุ่งยากมรสุมปัญหาเข้ามาในดวงชะตาของชาวมังกรได้ ก็ถือว่าเป็นช่วงปลายปีนี้ ดาวพฤหัสบดีจรมาให้คุณเล็งลัคนาของตน แต่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ทำการถอยหลังพักองศา ก็มีทั้งดีทั้งเสีย ในความเป็นดาวเจ้าเรือนพระเคราะห์ของชาวมังกร ก็หวังว่าจะเป็นปฐมฤกษ์ให้ก่อเกิดความอุดมโชค สลัดความทุกโศกพ้นโพยภัย ปราศจากซึ่งหมู่มาร ขจัดเสียเพศภัยให้หมดสิ้น ซึ่งชาวลัคนาราศีมังกรนั้น เดือนตุลาคม ดาวพระเคราะห์สำคัญก็ตกมาตรฐานเป็นนิจ ทั้งดาวพระอาทิตย์ ดาวศุกร์ อีกทั้งดาวพุธก็ร่วมกับอังคาร ที่ภพเรือนกัมมะ ซึ่งก็เป็นภพเรือนเกณฑ์ภพเรือนสำคัญ ก็เป็นห่วงในช่วงต้นเดือนตุลาคม อาจจะมีในเรื่องของการขยับ การโยกย้ายการปรับเปลี่ยนหน้าที่ ซึ่งหากสัมพันธ์ในเรื่องของการปรับ ซึ่งหากสัมพันธ์ในเรื่องของการย้ายถิ่น โยกตำแหน่งโยกสายงานกิจการการงานของตน ก็หวังว่าจะได้ดีกันในน้ำบ่อหน้า ก็เป็นช่วงของการขับเคลื่อน การใช้พละกำลังความสามารถ ทั้งแรงกายแรงใจ ฟันฝ่ามรสุมพัดพากันอยู่ตรงหน้า ก็พึงระวังเหตุระวังภัย ในช่วงต้นเดือนตุลาคมนั้น ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวมังกร สถิตในภพเรือนร่วมธาตุของลัคนาตกความเป็นนิจและเล็งดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ ความเสียหายความสะเพร่า ความประมาทพลั้งเผลอใดๆ ก็ระวังอุบัติเหตุทางการงานตำแหน่งแห่งที่ของตนให้มัน ซึ่ง3 เดือนก่อนที่จะสิ้นสุดศักราชนี้นั้น ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ก็เป็นนิมิตใหม่ ทั้งการโยก การเคลื่อน การขยับปรับเปลี่ยน ทั้งการปรึกษาการชี้แนะ ก็อาจจะมี offer ข้อเสนอใหม่ๆเข้ามา ซึ่งชาวลัคนาราศีมังกร ปี2ปีนี้ พระเสาร์เดินภพเรือนสหชะ เป็นภพเรือนที่โยกนาคถึงลัคนาของตน ก็อย่าทิ้งโอกาสอันดี ในการไขว่คว้าความสำเร็จการได้มาซึ่งสรรพวิชา เก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์จากคนรอบข้างคนรอบตัว เพื่อก่อเกิดซึ่งสมรรถนะเพิ่มพูนศักยภาพ ความรู้ความสามารถ ความเจริญก้าวหน้าในดวงชะตาชีวิตของตน ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ สมบูรณ์พร้อมไปด้วยสุขภาวะอนามัยที่แข็งแรง อันปราศจากซึ่งความทุกข์ความโศก อริราชศัตรูหมู่มารก็ขอให้พินาศสิ้น ก็ขอให้วัฒนาเจริญรุ่งเรือง ทั้งการงานการประกอบอาชีพ กิจการตำแหน่งแห่งที่ ก็ขอให้มีแต่ความอุดม ทั้งความมั่นคง ความร่ำรวย เจริญไปด้วยโภคทรัพย์ ก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาในทุกที่ทุกสถานทุกที่วาราตรีกาล ก็ขอให้มีแต่ความโชคดีกันทุกๆท่าน ขอบพระคุณครับ